เพชรน้ำร้อยไม่ได้สวยที่สุดเสมอไปนะครับ สวัสดีครับ EQ พ่อค้าเพชรนะครับจากร้าน I Love Gem นะครับให้เพชรแทนคำว่ารักให้ I Love Gem ดูแลคุณเองนะครับเรามักจะเห็นโฆษณาหลายๆร้านนะครับที่บอกว่าเพชรน้ำร้อยเพชรน้ำร้อยสวยที่สุดเลยนะครับเพชรน้ำร้อยถูกนักถูกหนาแล้วจริงๆอ่ะเพชรน้ำร้อยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดไหมใช่ไหมครับ โอเคเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับว่าเพชรน้ำร้อยคืออะไรเพชรน้ำร้อยเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของสีอย่างเดียวนะครับเน้นนะครับว่าสีอย่างเดียวก็คือสีขาวที่สุดนะครับเพชรนะครับมีอยู่หลากหลายสีใช่ไหมครับถ้าในทางภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าน้ำ D color E color F color G H I color ไม่มี A B C color นะครับเริ่มสตาร์ทที่ขาวที่สุดที่ D color นะครับซึ่งในทางภาษาไทยเรานะครับเราเปลี่ยนจากคำว่า DEF เป็นคำว่าน้ำนะครับที่สวยที่สุดนะครับเราเรียกกันว่าน้ำร้อยนะครับเพชรน้ำร้อยก็คือน้ำ D color ก็คือขาวที่สุดน้ำรองลงมาก็คือ E color นะครับก็คือน้ำ 99 รองลงมาไปเรื่อยๆนะครับและถามว่าเพชรน้ำร้อยต้องดีที่สุดไหมใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันขาวที่สุดอย่างเดียวใช่ไหมเพชรเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่ทั้งหมด 4 อย่างใช่ไหมครับเรื่องของ cutting เรื่องของสีเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องของน้ำหนักเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเพชรที่ขาวที่สุดแล้วการเจียระไนล่ะและตำหนิของเพชรล่ะก็ต้องบอกว่าสีไม่ได้บอกว่าเพชรเม็ดนี้เนี่ยเจียระไนสวยแค่ไหนและก็ไม่ได้บอกว่าเพชรเม็ดนี้มีตำหนิไหมเพชรน้ำร้อยก็ยังมีตำหนิได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่าเพชรน้ำร้อยต้องแบบสวยสะอาดไม่มีตำหนิอันนี้ผิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อเพชรแต่ละครั้งนะครับความสำคัญไม่ได้อยู่แค่ว่าน้ำร้อยหรือเปล่าขาวหรือเปล่าแต่มันสำคัญว่าการเจียระไนเป็นอย่างไร cutting ดีแค่ไหนเล่นไฟไหมและก็เรื่องของความสะอาดนะครับมีตำหนิในเนื้อเพชรเยอะแค่ไหนตำหนิอยู่บนหน้าเพชรเยอะแค่ไหนด้วยเหมือนกันนะครับโอเคครับแต่ถ้าอยากได้เพชรน้ำร้อยไฟสวยๆดีๆเล่นไฟวิ่งวิ่งสะอาดเปี่ยมอองเลยเนี่ยก็อย่าลืมให้ EQ พ่อค้าเพชรคนนี้นะครับดูแลเรื่องเพชรให้เองนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ EQ พ่อค้าเพชรคนนี้นะครับทั้งทาง YouTube Channel แล้วก็ทาง Facebook นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ